สวัสดีครับ สวัสดีครับ พามานึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวนะครับ นึ่งข้าวเหนียวเตาไฟฟ้าครับนึ่งใส่ซึ่งครับผมบ่มีหวดครับ โอ้ยบ่มีดอกครับซื้อมาหลายเที่ยแล้ว ซื้อมาหลายเที่ยมันห่างครับ เขาสินึ่งใส่ซึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปล้างซึ่งก่อนครับผม ล้างซึ่งนิดนึงนะครับข้าวเหนียวเราแช่แค่ชั่วโมงเดียวนะครับข้าวเหนียวมันอ่อนดีนะครับ มาเสิร์ฟข้าวเหนียวครับเสิร์ฟข้าวเหนียวหูจะเสิร์ฟข้าวเหนียวครับพี่น้อง เฮามือเศร้าใส่ซื่อนะครับ เฮาบ่เทราดลงไปครับผม เอามือเศร้าลงไปซื่อๆเฮาก็สิได้ตักข้าวสารมานะครับ ข้าวนี้เราแช่นะครับชั่วโมงหนึ่งนะครับผม เราจะนึ่งข้าวเหนียว ไว้เผื่อ ทำโอนะครับผม วันนี้ทำโอดึกนะครับเจ็ดโอดึกครับผมสี่ทุ่มเลิกสี่ทุ่ม ก็เลยสิมานึ่งข้าวเหนียวไว้นะครับ ทอดหมูทอดไข่กินครับผม ชีวิตต่างแดนนะครับผม หวดเรามีนะครับหวดเรามี ซื้อมาสองครั้งแล้วก็พังนะครับ ซื้อมาแป๊บเดียวก็พังครับผมพี่น้อง ซื้อมาแป๊บเดียวก็พัง อันนี้เขาก็เลยซึ่งใส่ซึ่งครับ นึ่งใส่ซึ่งอย่างนี้นะครับผม นึ่งใส่ซึ่งนี้ ตั้งเลยครับผม สะดวกสบายครับ ตั้งเตาไฟฟ้าเขาครับผม ปั๊บเรียบร้อยครับ กดนะครับผม ง่ายๆนะครับผมง่ายๆปิดฝาหม้อนะครับ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีก็ สีสุกแล้วครับผม โอเคนะครับผมเรารอแป๊บหนึ่งนะครับผม ยี่สิบนาทีเราว่าดูว่ามันจะสุกไหมนะครับผม เอามาเบิ่งกันครับสิบนาทีเพิ่งได้สิบนาทีนะครับผมโอ้กำลังที่ขึ้นครับผม กำลังที่ขึ้นครับ ครับข้าวเหนียวขาวๆครับผม น้ำกำลังหัวตะพึ่งเดือดครับผม เดี๋ยวมันตั้งแต่สุกจังหน่อยเขาก็ค่อยมา ปีนหม้อเขานะครับเอิ้นภาษา บ้านเขาเอิ้นปีนหม้อเขาติ กลับทางก็ซื้อครับผม ปิดไปครับสิบนาทีอีกสิบนาทีมาเบิ่งกันว่าเป็นยังไงครับผม ดูสิบห้านาทีแล้วนะครับ มาเบิ่งสุกไปพี่น้อง โอ้ยพ่อปีนพอดีครับผม บ้านผมเอิ้นปีนเขาได้เนี่ย อีแม่พาเอิ้นปีนเขาครับผมหนึ่งใส่ซึ่งครับผม หนึ่งใส่ซึ่งเนี่ยนะครับ หนึ่งใส่ซึ่งนะครับผม ถ้า ถ้าหนึ่งนานมันสิเป็นมันสิแขะได้ครับผม นะครับผม ปีนนะครับครับ อีกประมาณห้านาทีก็ได้เรื่องแล้วครับผม ซีมึงครับพี่น้อง อืมนุ่มดีพี่น้องเอ้ย นุ่มดีครับ ปีนแล้ว ไว้จะเข้ากันครับปิดไว้จะเข้าครับพี่น้อง ยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับผม ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ เอาสิมาใส่เขาแล้วพี่น้องเอ้ยใส่เขาแล้วครับไอห่วยๆโอ้ยหอมข้าวเหนียวครับผม หอมข้าวเหนียวห่วยๆแล้วพี่น้องหอมข้าวเหนียวปิดไฟก่อนครับ อึ๊บ อึ๊บเออ อ่าพี่น้อง มาใส่เขาใส่เขา ใส่ข้าหนีเลยนะครับ เนี่ย วิถีชีวิต ผู้ใส่แรงงาน ปกติเขาสิใส่ผ้าขาวบางครับผม แต่ผ้าขาวบางเขาบ่มีเนาะ ต้องไปหาซื้อเบื้องผ้าขาวบางมันก็เป็นผ้าขาวหนาบ่เป็นผ้าขาวบาง <laughs> มีผ้าขาวกับขาวหนาครับผม เอาพอเบิดอายครับ เอาเบิดอายเขาก็สิใส่กัน แต่มันอยู่บ้านเขาก็สิมีบ่มเนาะ มีบ่มมีกระดงทรายเขา กระดงฟัดเขากระดงทรายเขา สมัยโบราณก็สิเอิ้นบ่ม เอิ้นบ่มบ่มบ่มทรายเขาว่าซั่นนะ เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็สิบ่รู้นะครับว่าบ่มทรายเขาเป็นแบบใดนะครับ เอาพ่อเบิดอายครับ ดีครับว่าหนึ่งโดนนะครับนี่ ยี่สิบนาทีครับ ยี่สิบนาทีก็อ่อนนิ่มดีครับผม สิป่นปลาทูมาแรง อืมคือพี่น้องคักขนาดเลยข้าวเหนียว กินยำได้ก็แซ่บนั่นพี่น้อง บ่เบิดอายดีพี่น้องเอ้ย เอาใส่กล่องเลยครับ ถ้าบ้านเฮาใส่ใส่นี่ก็สิ ก่อเอาเนาะ ก่อเขาเอาแต่นี่เฮา ตักใส่เลยครับเอาเบิดอายแล้วก็ตักใส่เลย ใส่กล่องเลยครับผม บ่แม่นบ้านเฮาเนาะ แหวมเต็มกล่องผู้รู้เลยพี่น้องเอ้ย เต็มกล่องผู้รู้เลยเฮาก็ได้ข้าวเหนียวครับ เราก็ได้ข้าวเหนียวขาวๆนะครับนิ่มๆกินนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ข้าวเหนียวเฮาครับผม มื้อแลงเฮาก็สิได้ ป่นปลาทูครับ ป่นปลาทูกับข้าวเหนียวนะครับหนึ่งง่ายๆครับหนึ่งใส่ซึ่งเลยครับผม หนึ่งใส่ซึ่งเลยนะครับผม หนึ่งใส่ซึ่งเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งเตาไฟฟ้านี่นะครับผมเตาไฟฟ้าครับไฟฟ้าเขาซื้อมาใหม่สะดวกสบายนะครับผม ถูกแบบไม่ต้องดังไฟยากเนาะ แต่ว่าสิป่นปลาทูมาแรงนะครับผม ป่นปลาทูมาแรง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมาเบิ่งหนึ่งข้าวเหนียวนะครับผมหนึ่งข้าวเหนียวสไตล์ไต้หวัน <laughs> นี่แหละครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละผมหนึ่งข้าวเหนียวอุปกรณ์มีแค่นี้นะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่ติดตามรับชมนะครับวิถีชีวิตของผู้ใช้แรงงานต่างแดนครับผม นะครับใช้แรงงานแรงงานอยู่ไต้หวันครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับผม อุปกรณ์เรามีขนาดแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะครับ อุปกรณ์เรามีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะครับสุกได้คือกันครับผม สุกได้ครับบางคนเขาก็จะ ตัดหม้อหนึ่งครับผมตัดดากหม้อหนึ่งเขาก็จะกลับลงหนึ่งใส่กระทะนะครับแต่เราไม่มีไม่ทำอย่างนั้นนะครับผม เขามีซึ่งพอดีเขาซึ่งนะครับนายเอามาให้เขาบริซื้อยากครับผม เราไม่ได้ซื้อ นะครับผม นายเอามาให้แบบหม้อ ปกติมันเป็นหม้อไฟฟ้านะครับหม้อหนึ่งแต่ว่าหม้อมันเสียนะครับเราก็เลยเอามาดัดแปลงเอาตั้งเตาไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าบ้านไหนมีเตาไฟฟ้าก็ตั้งเตาไฟฟ้านะครับ ผู้ใดบ่เคยหนึ่งจังซี่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผมข้าวเหนียวอ่อนนะครับผม อ่อนนิ่มดีครับ อืมผักพี่น้องเลย ป่นปลาทูแมลงครับป่นปลาทูก้อยปักเขือคืน ป่นปลาทูก้อยปักเขือคืนพริกดิบครับผมแซ่บๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม